ขายอะไรเป็นไก่ป่ะคะ เอาถ้วยหนึ่ง เท่าไหร่คะ ไม่ใส่ซอสจะเอาไปให้แต่ที่นี่เงียบนะคะขายดีไหมคะ ไม่ต้องใส่ถุงแล้วค่ะ ไม้ก็ไม่เอาอ่ะไม่มีคนนะขอให้ขายดีๆนะคะ เศรษฐกิจมันแย่อดทนเอา อะ แล้วทำไงอ่ะ คุณเห็นสภาพบ้านเมืองและเศรษฐกิจแบบนี้แล้วรู้สึกยังไง อดทน
อดทนต้องอดทนต่อไปทำอะไรไม่ได้
แล้วเคยคิดที่จะลุกขึ้นแบบออกมาต่อสู้เพื่อแบบเรียกร้องแบบ
ไม่เลยค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะต่อสู้ไปเพื่ออะไร
เอ้าก็เพื่อตัวเองไง
ก็
คุณอยากให้สภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้การที่บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ไม่ดีแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดีเพราะว่าการเมืองมันไม่ดี เคยคิดไหมคะถ้าการเมืองดี ทุกอย่างมันจะดีนะคะ โครงสร้างของระบอบดีเมื่อไหร่การเมืองมันจะดีตาม นักการเมืองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พอใจเหรอคะโกงกินคอร์รัปชันกันเยอะแยะ เวลาเลือกตั้งทีคุณก็รู้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ใช่ไหมคะ ประชาชนโอเคเหรอ อยากถามความคิดเห็นนิดนึง
ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
แล้วเวลาเขามาซื้อเสียงรับหรือเปล่า <laughs> ไม่เอาเลยนะ
ไม่ยุ่งเลยค่ะ
เราอย่าไปส่งเสริมการที่นักการเมืองมาให้เงินคุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเลวถูกไหมคะ เนี่ยมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไงเราเอาแต่บ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี นู่นนี่นั่นเพราะอะไร เพราะการเมืองมันไม่ดี ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว บ้านเมืองเราก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ บางทีมันต้องเอ๊ะแล้วก็คิด รอเวลาถ้ามีคนนำไปสู้ไปไหม
ไม่รู้อ่ะ
เราต่อสู้เพื่ออะไร เพื่อตัวเราเองด้วยนะคะและเพื่อลูกหลานคุณอยากให้ประเทศไทยทุกวันนี้ คุณจีนเข้ามามากมาย ภาคตะวันออกนี่เห็นชัดเจนเลยเมื่อกี้เพื่อนร้องเลยเนี่ยไปสวนทุเรียนแล้วราคาทุเรียนตกต่ำปีนี้ ยังดีว่ายังพอพยุงได้ โดนชาวจีนเข้ามา แย่งที่ทำมาหากินแย่งรายได้จากเราและคนจีนแม่งจ้างแต่พวกมันมันไม่จ้างคนไทยเลยถูกไหม วันนี้ไม่รู้ก็รู้แล้วนะคะ ผู้หญิงคนนี้พูดให้ฟังแล้วกลับไปคิดคืนนี้ไปนอนคิดต้องเอะนะคะโอเคนะขอให้ขายดีๆถ้าเรามัวแต่อดทนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องถามว่าเราจะต้องทำยังไงให้สภาพเศรษฐกิจมันดีขึ้นเราจะต้องทำยังไงให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นเราต้องคิดนะคะ โอเคนะคะ